สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านอยู่ผมเบียร์เนี่ย ถ่ายรูปก่อน ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับใน Minecraft รีวิว mod กันอีกเช่นเคย ก็ mod เดิมนั่นแหละครับ ใช่ครับ mod เดิม ขอถ่ายรูปอีกครั้งก่อน นะครับ เพื่อความเท่ มาเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยเริ่มปรับมุมมอง อันนี้ผมก็ได้ทำการเป็น skin ใหม่นะ เป็น skin เด็กชายนะครับ เป็นชายครึ่งไฟครึ่ง <sighs> ครึ่งไฟครึ่งน้ำนะครับ เอ้ย หรือว่า อะไรนะจำไม่ได้แล้ว เอามาดูตัวแรกกัน ตัวแรกตัวอะไรเนี่ย ให้มันกินน้ำดิ เฮ้ย ลูกกิน ผมยังไม่รู้นะว่า ใช้อันนี้ได้อยู่ไหมว่า อ้าว ไอ้ ครับ เค โอ้ ผิด เป็นวรรค อี ตายไหม โอเค ตายแล้ว โอ้โห มาตัวต่อไปกันดีกว่า อู้ ตัวต่อไปนี่เป็นปลาตัวนี้ ก็ถือว่าชอบใช้ได้นะครับ เนี่ยครับก็ โอ้โห ก็เป็นปลานะ เป็นปลาแบบ ปากมันจะเป็นแบบเรื่อยๆอ่ะ ใครเคยเห็นบ้างอ่ะ ตัวต่อไป ไวโอซีแรปเตอร์ อันนี้เป็นไข่นะครับ โอ้ย ครับ K I T T เป็นวรรคแม่งเอ้ย E ไป โอเค ไข่ก็แตก โอเค มาประมาณนี้ แล้วไข่จะเสกไว้แถวนี้แล้วกันนะครับ แล้วพวกตัวเดี๋ยวเรามาเสกแถวนี้กันดีกว่านะครับ โอ้อันนี้เป็นปลาครับทุกคน อันนี้ไม่ใช่ปลาครึ่งบกครึ่งน้ำนะ อันนี้ก็เป็น นก อันนี้เป็นนกเลย อันนี้โอเป็น เม อะไร มาตรงนี้ โอเค ซึ่งเราจะแบ่งกันเลยดีกว่านะครับว่าไข่ก็ นั่นแหละ ก็ไว้ตรงนี้นะครับ ชึบ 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 สีเขียวแล้วก็ตรงนี้สีนี้ สีนี้สีนี้สีนี้ มาเหมือนเดิมตอนนี้ เป็นไข่นะครับก็จะเป็นโมซาซอรัส ที่ยังไม่ลงไปครับยังเกยตื้นอยู่ ปลาโลกลงไปโลก ปลาตัวนี้ด้วยปลาเราช่วย ไปลงไปโลกไปเป็นอาหารของโมซาซอรัสละ อันนี้ก็เป็นปลากระโปกครับ อันนี้กระโปกที่สุดแล้วนั่น อันนี้เป็นนกครับผม อันนี้เป็นโอ้โหไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อันนี้เป็นจิ้งจกนะครับจิ้งจกน้ำนะครับ ใช่ไหมมันไม่ใช่จิ้งจกน้ำอ่ะ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตัวนี้คือจระเข้นะครับ จำได้อยู่ งำ จระเข้ผมชอบที่สุดแล้วอันนี้เป็นปลาครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ครับ ก็สามารถเดินทั้งบนบกและในน้ำได้เห็นปะ ใช่ปะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อุ้ยอันนี้เป็นโมซาซอนะครับ ถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็นปลานะครับแซลมอน ตอนแรกถึงอันนี้แล้วนะครับถึงอันนี้แล้ว ก็ต้องเป็นอันนี้ครับผมอันนี้ อันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้โอ้ ไข่วงกลม มาแล้วมาวางไข่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ผม ไข่แถวนี้ยังไม่ฟักนะครับยังเหลือเลย นะครับนี่ครับปุ๊บฟับฟับเลยครับ ฟับอีกอันหนึ่งโอเคได้แล้ว ครับต่อไปนะครับ ระหว่างรอเราจะทำอะไรดีหรอ นี่ครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวมาช่วยแล้วกันนะครับ เฝ้าไว้นะลูก อย่าให้ใครเข้ามานะ ไม่ใช่ผิดตัว เราจะให้โกเรมเฝ้านะครับ เพื่อไม่ให้ใครมาทำร้าย ไข่ของเราได้หรือว่าโกเลมจะฆ่าไข่เราแทนล่ะครับเนี่ย โอ้ย ถ่ายรูปด้วยแล้ว ปลาโกเลมปกป้องไข่ฉันหน่อย เอ้ยโกเลมอย่าผลักไข่ลง ไม่โอ้โห รู้ไหมเนี่ยโกเลมนายเกือบทำให้ไข่ฉันตายแล้ว ด้านปกป้องไข่ปกป้องไข่นะครับ โอเค เนี่ยครับ มันมีแบบอะไรให้ปรับอีกไหมอ่ะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า กูนึกว่ามันจะเป็นเชี่ยอะไร
ปรับปุ่ม1ของ21เปิดใช้งานโปรแกรมเปิดใช้งานโปรแกรม Enable
เอา
Enable เปิด
เอ้ย ฮะ แป๊บแต่ละตัวเริ่มฟักกันแล้วนะครับผม โอ้ยกูปรับผิดอันอีก แม่งเอ้ย ขนาดมือซ้ายกลัวตรงไหนเนาะ และ นี่ครับลูกเราก็จะได้เกิดมาประมาณนี้เลย นะคะผม โอ้โห โกเลมก็ยังเฝ้าอยู่เหมือนเดิม นะครับดูสิโอ้โห แต่ละตัว ลูกกูจมน้ำ ลูกกูว่ายน้ำเป็นด้วยนี่ โคตรเท่เลยลูกกู อีกฟองยังไม่ฟักก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้ยไอ้ ปลาขึ้นมาได้ยังไง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย